ครับเรากลับมาในรุ่น Girl Under นะครับ นี่เป็นการเพลย์ออฟในหลุมที่ 3 แล้วนะครับ นี่เป็น หลุมที่ 3 พา 4น้องเชอรีนี่ขึ้นมา on อยู่ทางด้านบนนะครับ พัตต์กลับลงมาเป็นทางลงค่อนข้างเร็วครับ ปล่อยพัตต์ลงมา เฉียดไปนิดเดียวครับ น้ำหนัก firm ไปหน่อยครับ นี่เหลือระยะต้องเก็บ ส่วนคู่แข่งของน้องเชลีนครับ น้องนิชานี่ครับกำลังเดินดูลายขึ้นมา2 on เช่นกันนะครับ เรียกว่าเปิดโอกาสให้กับน้องนิชาแล้วเลยครับ ในช่วงเพลย์ออฟ2หลุมแรกนี่เสมอกันมาด้วยพาร์ทั้งคู่นะครับ นี่เป็นเพลย์ออฟในหลุมที่3และโอกาสตอนนี้เรียกว่าเป็นของน้องนิชาแล้วครับ ถ้าลง จะเป็นแชมป์ในสัปดาห์นี้ครับ มุมของนิชานี่ลายเป็น side hill นะครับ จากขวามาซ้าย โตกมา โอ้โห นิดเดียวครับ เฉียดหลุมไปหน่อยเดียวเหมือนกันครับ แต่เหลือใกล้กว่าน้องเชลีนครับ ที่จะต้อง save พาร์ก่อน เอาละครับ กลับมาที่น้องเชลีนต้อง save พาร์ครับ โอ้โห กลางหลุมเลยครับ ไร้จมูกเลยครับลูกนี้ เยี่ยมมากครับ กลายเป็นตอนนี้โยนความกดดันให้กับน้องนิชาแล้วครับ ลงเพื่อเสมอและไปต่อในหลุมที่ 4 ครับ โอ้โห น้องนิชาพัตต์ไม่ลงครับ เสียดายครับ เอาครับทำให้การแข่งขันคู่นี้จบเรียบร้อยครับสำหรับ US Kids ครับ การแข่งขันนี่ น้องเชอรีนเป็นฝ่ายชนะไปในสัปดาห์นี้เลยครับ ลูกหัวแก้วหัวแหวนของคุณพระดอนศรีชาพันธ์นะครับนี่น้องเชอรีนโบกมือให้กับแฟนๆที่ตามเชียร์ครับ